นะโมน้อมนมัสการ
จิต
จิตชื่นบานต่อพระควา ล้ำเลิศในโลกาทรงพระภาคเป็นอันงาม อรหัตตัดกิเลสสมุเฉทขาดจากกาม ไกลจากตัณหาสามโลกธรรมแปดประการ สัมมาสัมพุทธะ ตรัสเป็นพระโพธิญาณ รู้ในชาติและกันดารเหตุเกิดทุกข์เป็นธรรมดา รู้ข้อปฏิบัติที่จะตัดซึ่งทุกขา ดับชาติและชราพ้นมรณา ถึงนิพพาน อหังอันว่าข้าเจตนานมัสการ พุทโธ ผู้เบิกบานผู้ตื่นแล้วพ้นจากภัย รู้รอบคุณและโทษสั่งสอนโปรดสัพเวนาย ควรเราพึงเข้าใจ พระคุณท่านล้อมโลกา ข้าไหว้คุณพระธรรมอันน้อมนำเกิดปัญญา ทรงไว้ในเกศาซึ่งความชอบประกอบการ สิ่งใด เป็นความผิดไม่คบคิดเป็นใจพาล นี้ร้อนผ่อนรำคาญหาความเย็นเป็นสุขใจ ชำระกองกิเลสให้สิ้นเส้นพ้นทุกภัย ตัดบ่วงและห่วงใย เห็นจริงแน่ อนิจจา ผู้ใดใครชิมรสเห็นปรากฏด้วยปัญญา เห็นแต่อาตมาจำเพาะตัวที่ได้ทำปฏิบัติจึงเห็นจริงเป็นยอดยิ่งจะอุปถัมภ์ มีคุณอันเลิศล้ำความเย็นแท้ไม่ร้อนใจ ทั้งกายวาจาจิตส่วนจริตด้วยเลื่อมใส ความผิดสิ่งอันใด จะบังเกิดนั้นไม่มี พระธรรมอันล้ำเลิศย่อมประเสริฐเป็นวิธี ทางเอกข้ามโลกี พ้นจากชาตินิราศภัย นมัสการอริยสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย พรหมจรรย์ท่านตั้งไว้ตามโอวาทศาสดา สี่คู่แปดพวกนั้นย่อมถือมั่นในสิกขา ปฏิบัติตามธรรมาบริสุทธิ์พ้นภัยรี อบรมประสมมาเพราะวาสนาของท่านมี ควรเราจะยินดีระลึกถึงนมัสการ อริย สาวก นชินโน พุทธาจารย์ สลัดตัดสงสารขาดห่วงใย ไม่ยินดี นับเนื่องเป็นเรื่องมานับศาสนาพระชินสี จนถึงทุกวันนี้เพราะท่านรับสั่งสอนมา แสดงแจ้งเหตุผลให้ปุถุชนมีศรัทธา เห็นจริงด้วยปัญญา มีคุณแท้เป็นแน่ใจ ท่านนั้นเป็นแบบอย่างชี้หนทางให้เดินไป ทางธรรมทางวินัยทางสารศีลภาวนา สังโฆ คุณดังนี้เราควรที่จะบูชา ระลึกถึงคุณขึ้นมายกมือไหว้ ไม่เสียที คุณพระรัตนตรัยจำใส่ใจ ให้จงดี ย่อมจะจำเริญศรีสวัสดีล้นพ้นทุกข์เอ่ย